สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ นี่แหละค่ะ เมนูอาหารเย็นของป้าบัวค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะ ป้าเอาใส่กระปุกไว้แบบนี้กินไม่หมด ปิดฝาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้กิน2-3เวลานู่นแหละค่ะ อันนี้มะเขือพวงค่ะ หน่อไม้ต้มค่ะ ต้มจืดค่ะนี่ต้มจืดข้าวต้มเนาะแก้เผ็ด อันนี้ไข่ลูกเขยค่ะ ไข่ลูกเขยมาป้าบัวเคี่ยวอันนี้ไว้ละ ราดไปเลยค่ะ นี่ ช่ำๆไปเลยค่ะ ล้นไหมล้นไหมล้นไหม <laughs> ล้นไหมนี่ค่ะ ไข่ลูกเขยเด็กๆชอบมากค่ะ น้ำพริกกะปิ กับ เนี่ยค่ะมะเขือพวงเนาะเอามาจากบ้านสวน มาดูพริกป้าบัวที่นี่ที่ป้าบัวเก็บที่แดงๆค่ะนี่ แบบนี้เนาะแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ปิดไว้ ใส่ตะกร้าแล้วก็นี่ ทำแบบนี้ มัดไว้ความเย็นไว้แบบนี้ ใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้กะปิที่ป้าบัวชอบกิน อันนี้น้ำตาลดอกมะพร้าวเนี่ยหอมหอมตำพริกกะปิให้อร่อยนี่น้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ ดูฝาขวดเป็นฝุ่น นี่ค่ะ เนี่ยเคล็ดลับความอร่อย ค่ะ มาจ้ามากินข้าวกับป้าเด้อนี่ น้ำพริกกะปิ ใส่มะนาวหนึ่งลูก อร่อยอร่อย จ้านี่กินกับมะเขือพวงสดๆ เมนูอาหารเย็นเมนู ข้าวหมดหม้อนี่หน่อไม้ต้ม มาจ้ามาจ้ากินข้าวกับป้าจ้า ลองดูเด้อนี่ซื้อมาไว้นี่ต้องใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะเขาจะได้ไม่เหม็นไม่เปรี้ยว เนี่ยค่ะ ไว้กินได้นาน ใส่น้ำพริก นี่ทำ น้ำเคี่ยวราด ไข่ลูกเขยก็เนี่ยค่ะน้ำตาลอันนี้แหละ น้ำตาลดอกมะพร้าวป้าบัวชอบมากใส่ผัดใส่อะไรอร่อยมากค่ะ จ้าป้าบัวก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะพาชมเมนูอาหารเย็นค่ะ ขอแค่2 นาทีเนาะ3 นาทีอะ ไม่มากไม่น้อย3 นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ พริกแดงๆป้าอาศัยให้มันสวยงามเฉยๆนะคะ กินไม่ได้นะคะเผ็ดค่ะ พริกกะเหรี่ยงตำพริกกะปิไม่เหม็นเขียวค่ะ ค่ำมาเย็นมาก็นี่นะคะ ทำกับข้าวทำอาหารให้ลูกให้หลานกิน จ้าป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ